ชุดสมการสนามของไอน์สไตน์ซึ่งเป็นหัวใจของทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของเขา สมการนี้ระบุว่าสสาร ถ้าจะให้ถูกต้องกว่านั้นก็คือ ทั้งสสารและพลังงาน เพราะมันเป็นสิ่งเดียวกันที่สลับสับเปลี่ยนกันไปมาได้ ตามสมการของไอน์สไตน์ E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง โดย E คือพลังงาน และ M คือมวล สสารและพลังงานทำให้อวกาศและเวลาโค้งงอได้เพียงใด ทฤษฎีนี้แสดงในระดับแม่นยำเท่ากันว่า ความโค้งของกาลอวกาศมีผลต่อการเคลื่อนที่ของสิ่งที่เคลื่อนที่ผ่านมันไปอย่างไร ทั้งดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ ดาวหาง หรือแม้กระทั่งแสง ก็อยู่ภายใต้อิทธิพลความโค้งของกาลอวกาศ สมการนี้จึงทำให้นักฟิสิกส์สามารถสร้างคำทำนายที่แม่นยำเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ในระดับจักรวาลได้ และหลังจากนั้นหลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ก็เกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว การจินตนา